ช็อตนี้เรามา 7,200 รู้ หลู่เฟื่องหลู่เฟื่องอ่ะช็อตนี้คูณ50อีกเจ็ดโคก ถือว่าดีนะถือว่าดีมากเลยนะเรื่อยๆเนี่ย โอ้โห
เยี่ยมเลย
หลู่เฟื่องหลู่เฟื่องอะแต่ขนาดนี้นะ สวัสดีวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับช่องนินจาชาแนลกันนะจ๊ะวันนี้มาอยู่กับเกม สงกรานต์กันนะจ๊ะทุนเราก็อยู่ที่ 3,800 ที่เห็นเลย ผมจะมาจัดให้ดูกันงามๆนะเกมนี้ก็ไม่มีซื้อ scatter อยากได้ก็ต้องปั่นเอาเองแต่ที่ชอบก็คือ คูณมันเยอะนะขอดูอัตราการจ่ายให้ดูกันนะทุกคน ตัว พระเอกของเราก็คือสูงสุดนะลองมาก็นางเอกของเราอ่ะฮะประมาณนี้100สูงสุด200ลองมาก็มาน้ำนะ <laughs> ก็ขันแว่นตามนี้เลยลูกบอล อัตราคือแต่ตรงนี้ดีนะคืออักษรก็คือจ่ายเท่ากันหมดทุกตัวเลยนะมาใหญ่ตัวบนนะ โอเคก็มาจัดให้ดูเลย เปิดหัวเลยเบ็ด10 บาทแล้วกดมือไปเลย อันนี้มาเทสให้ดูนะเปิดหัวนะก็ช่วงเวลาที่เห็นคลิปเลยนะทุกคน ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะ แล้วก็ ไม่แนะนำให้ทำตามนะฮะ โอเคเหลืออีก2หมุนเอ้ย เหลืออีก1ตัวสวยโอ้โหไม่ใช่วายวะ โอเคเราขออนุญาต ขึ้นเบ็ดเป็น50แล้วก็จัดต่อไม่รอแล้วนะ จัดกันไปยาวๆจัดกันไปยาวๆโอเคสวยงาม เอมา2โอ้โหถ้า A มา2แถวนี่รู้เรื่องเลยนะ แต่ผมชอบไอ้สเก็ต ไอ้คูณมันนะ คูณมันก็ ใช้คำว่าคูณเยอะอะ คูณมันขึ้นดีมากเลยนะทุกคน สวย นี่อะคูณมันขึ้นอย่างเงี้ยนะทุกคนโอ้โหสวยงาม รู้เรื่องกระเบื้องหลาวอ่ะทุกคนโอเค โอ้เสียดายนะเกมนี้ไม่มีซื้อ scatter นะถ้ามีนี่โหซื้อทั้งวันเลยนะเกมนี้ ขอบอกเลยสงกรานต์ค่าย PG นะทุกคน ลงมาลูกพ่อ โอ้โหลูกบอลมาแถวแรกเฉยเลยอะไรครับนี่ สวย ลงมา อันนะ วันนี้ไม่รู้จะเกลือหรือยังไงนะ แต่ผมว่าไม่เกลือหรอกดูทรงแล้ว ก็เดี๋ยวจะมีกลุ่มมีอะไรให้เข้านะก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กันด้วยนะด้วยโอเคช็อตนี้ก็ล่อ scatter มานะจ้าก็ bet 50 บาท หมุนไม่กี่ทีนะ เราก็จัดมาเกี่ยวกับ12หมุนนะมาชมกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะกับ bet 50 บาท โหถ้าไหลอย่างนี้สวยเลยนะผมขอบอกเลยกับช่วงเวลาที่เห็นคลิปเลยนะสำหรับใครที่รับมาชมถึงตอนนี้ก็อย่าลืมฝากไลค์กดแชร์กันด้วยนะทุกคนเป็นกำลังใจกันหน่อยจัดกันไปยาวๆจัดไปยาวๆ โอ้โห โอเคคุณเราเริ่มหนักแล้วนะ เหลืออีก9หมุนนะ สวย คูณ11ไปก็ล่อไป 1,600 สิจ้าทุกคนโถก็บอกอยู่ของแท้อันนี้ตัวใหญ่สุดเลยนะผู้ชาย 1,700 ไปดิ สวย โชสวยขันน้ำโอ้โหได้แต่ตัวใหญ่ๆงั้นเลยทุกคน ขันน้ำเรา800โอ้โหสวยๆงามๆเยี่ยมเลยช็อตนี้ก็ล่อมา super mega นะ 4,200 ถ้วน กำไรเห็นนะจ๊ะทุกคนคูณ19เข้าไปแล้ว400สวยสวย เหลือ8หมุนนะ กูจะคูณ เท่าไหร่เนี่ยคูณ20แล้วนะคูณ24แล้วนะทุกคน คูณเยอะจริงๆเหลือ5หมุนสุดท้ายมาชมกันเลยโอเคสวยคูณ27เข้าไปแล้ว โอ้โหคูณเยอะจริงนะ โอ้โหช็อตนี้ก็รอ810 บาทนะทุกคนสวย โอ้โหคูณ30ไปแล้วนะชอบคูณตรงนี้นะ คูณรู้เรื่องเลยนะ โอ้โหดูดิทุกคน คูณยัน100ได้นะผมขอบอกนะ ถ้ามันไหลดีๆนะ รู้เฟืองเลยครับ ลงมาโอ้โห ช็อตนี้ก็ล่อมา 1,100 กับรางวัลก้อนโตเหลืออีก3หมุนสุดท้ายโอ้โหกำไรเห็นนะ ทุนเราอยู่ที่ 3,800 ตอนนี้ก็บวกมา โอ้โห 4-5,000 แล้วนะ บวกมา 7,000 เลยนะตอนนี้ 8,000 นะทุกคนโอ้โห ช็อตนี้ก็จัดมาอีกแล้วกับรางวัลก้อนโต 1,330.00 น.อีกแล้วครับท่านเหลืออีกหนึ่งหมุนสุดท้ายมาชมกันเลย โอ้โหกับคูณ 36 นะเอ้ยคูณ 46 นะโอ้โห ขอตัวใหญ่ลงมา โอ้โหตัวใหญ่จริงด้วย 48 นะช็อตนี้เรามา 7,200 รู้ หลู่เฟื่องหลู่เฟื่องอ่ะช็อตนี้คูณ 50 อีกเจ็ดโคก ถือว่าดีนะถือว่าดีมากเลยนะเรื่อยๆเนี่ย โอ้โห
เยี่ยมเลย
หลู่เฟื่องหลู่เฟื่องนะแต่ขนาดนี้นะ โอ้โหช็อตนี้ก็รอมา 8,100 super mega นะทุกคน โอ้ย อันนี้รับมาชมตรงกันที่ทุย โอ้ยช็อตเลยช็อตนี้ก็รอมา 16,000 นะ ประมาณนี้เราก็บวกมาประมาณ 16,000สำหรับ เกมสงกรานต์ค่าย PG ใคร ก็พอนะสำหรับนี้ก็โอ้โหแตกสะอึ้งแล้วรู้เฟื่องอะโอเคก็ ฝากติดตามช่องนินจาชาแนลด้วยนะเดี๋ยวมาจัดให้ดูกันใหม่ช่วงเวลาแตกจุกๆ